แน่เลย
ใครที่แบบว่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์ก็ตัดสิทธิ์เลยนะ
ไม่เล่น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 
ถ่ายคอนเทนต์อยู่ถ่ายคอนเทนต์อยู่
ระวังระวังเลย
ถ่ายคอนเทนต์อยู่
อุ้ยอุ้ย
หล่นแล้วฟ้าลิขิตแล้วฟ้าลิขิต
ฟ้าลิขิตแล้วฟ้าลิขิตแล้ว
แล้วฟ้าลิขิตแล้ว ฟ้าลิขิตแล้ว
ฟ้าลิขิตแล้ว
ลงเปล่าลงเปล่าอุ้ย
ฟ้าลิขิต
อุ้ย
เชียร์ตื่นเต้นมากไอ้ซ่า
อุ้ยเห็นฝาอันนี้ใครอันนี้ฝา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 
แม่แม่แม่
ใจเย็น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 
อันนี้อันนี้อย่าเพิ่งแม่อย่าเพิ่ง
อันนี้ไม่สองอันนี้เก็บเก็บก่อนเก็บก่อน
ป่าละดา
พี่หมวยพี่ฝนพี่เปิ้ลพี่ฟ้า
เมย่า
ป๊าป๊าป๊าแม่อยากเปิดอันไหนก่อนว้ายระวังลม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 
เปิดอันนี้ก่อนเลย
อย่าปัดมือคนแรกคนแรก
คนแรกสี่ร้อยบาท
อันนี้กระเด็นอันนี้กระเด็น คุยรอบแล้ว
มา
พี่ทิว
พี่ทิว
เฮ้ยอย่าไปใช่กู
จับแบงค์ร้อยให้หมดก่อนจับแบงค์ร้อยให้หมดก่อนแล้วค่อยแบงค์พันสลับ
สี่สิบโอ้โห
เชียร์ตื่นเต้น
ปิวปิวปิว
ต่อไปจับแบงค์พัน โม ต่อไปจับแบงค์ร้อย
ไอ้หน้าเหี้ย
แบงค์ร้อยร้อยบาทนะ มิก
ไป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 
ยี่สิบออกยังคะ
ยี่สิบเอาเอายี่สิบไปสักลุ้นหน่อยไปลุ้นได้ไปลุ้นหน่อย
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ตูน ส่งพลังบวก
ส่งพลังบวกส่ง
ต่อไปต่อไปต่อไป
ส่งพลังบวกส่งพลังบวกส่งพลังบวก
สี่ร้อย มา
อีโฟน
ยี่สิบบาทเองอะสองกันเดียว
เหี้ย
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทได้แก่
โอ้ยตื่นเต้นว่ะ
โอ้
ไม่เมื่อกี้เห็นว่าหันหน้าปุ๊กอะไอ้ปุ๊ก
อ้าว
อ่ะบาทหนึ่งบาทหนึ่งบาทหนึ่ง
บาทหนึ่งบาทหนึ่ง
หนูโอเคหนูโอเคเนี้ย
อ้าว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยอยู่สูสีกูได้กูไม่ติดกูไม่ติด
เจนนี่
แม่ดีกว่ายี่สิบ
ดีกว่ายี่สิบแม่
อีดอกไปเลยค่ะ
ยี่สิบยี่สิบอีกสักมา
ยี่สิบ
อีนัดเยี่ยวจะลาดเราก็ได้ยิน
ยี่สิบ แล้วเรา อีนัทกู อีนัทเอา
ต่อไป
อีนัท
พันหนึ่งก่อนพันหนึ่งก่อนพันหนึ่งก่อน
อีนัทกูขอพันเดียว
พันนะหนึ่งพันหนึ่งพัน
อีนัทกูขอ
หวยได้หวยไม่ติด ยิบ
เย็บ
อ่ะอ่ะยี่สิบอันนี้ยี่สิบอันนี้สลับหน่อยสลับหน่อยยี่สิบเออ
ยี่สิบหกสิบหกสิบ
เออ หกสิบ
หกสิบหกสิบ อ๋อ เติมได้หกเติมได้แปดสิบ เอาต่อไปต่อไปต่อไป
ยี่สิบยี่สิบ
อุ้ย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 หวยได้หวยได้หวยเนี้ยหวยได้
ต่อไปสองพันสองพัน
เมย่าคุยออฟแล้วเมย่าคุยออฟแล้ว
สองพัน พี่ดิว
อะไรอ่ะ
อีนัทอีนัทกูขอสองพันนะอีนัท
นี่ได้เยอะวันนี้
แม่นาง
อีนัทอีนัทอีนัทกูขอสองพันแล้วนะ
ไม่ได้
อะไรแล้วทำไมอ่ะ
อุ้ยนิสัยไม่ออกนี่
เออ
อ่ะสามร้อย
อ่า อ่า
ฟ้า
ไม่ตอนนี้ยายก็จิตจริงจังสุดอีดอกหน้านางเงียบเลย นางรอแล้ว
ยี่สิบ ก็จริง
ไม่กูเห็นเลยตานางรอแล้ว
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
รอ
ร้อยร้อยร้อย
ร้อย
ร้อยอีเมย่าอีเม
หมวย
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
เหลือใครเหลือใครอ่ะ
ยี่สิบอันนี้นี่มาเอาเอาร้อยร้อยร้อยมา
ร้อยหนึ่ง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 
อีฝนได้พี่ยังอ่ะ
กะทิ
ยี่สิบ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบนี้ยี่สิบยี่สิบนี้มา
บ้านบ้านหนูได้อย่างน้อยเหลือสองคน
เหลือเหลือเหลือ เมย่าเอื้อ นัด
แฟนหนูแฟนหนูอีกคนนึง
เออมามา
เออ
มา
ใกล้แล้ว ไม่ถ้าบ้านกูได้ยี่สิบสองอันก็เออจะกลับบ้านเถอะ
ยี่สิบคือ
นะ
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้
แม่
อันนี้เลยอันนี้เลย
แล้วตอนที่บอกได้เท่าไหร่ให้พี่นิว
เปิดนี้ก่อนเอออุ้ยเมย่า
เปิดเลยกัน อุ้ยตื่นเต้น
เมย่า Queen of Rap
เม ย่าเมย่าเมย่าเมย่า โอ้พี่กายมากับดวงอ่ะ
พี่กายขอพันหนึ่งพี่กายพี่กายขอพัน
เมย่า
พี่กาย มาจับมือจับมือจับมือไปจับมือไปอยู่ด้วยกันไปอยู่ใกล้ๆไปอยู่ใกล้ๆจับมือ ไปจับมือไปจับมืออีเมย่าก่อน
อุ้ย
อุ้ยอีดอกตื่น
เมย่าหมื่นหนึ่งเมย่า
เมย่าอีเอื้ออีเอื้อ
เหลือยี่สิบกับหมื่นหนึ่งเหลือยี่สิบกับหมื่นหนึ่งมา
กับหมื่นหนึ่ง
เม
จับมือเม
ย่า เม
ย่าเม
ย่าเม ย่า
ย่าเมเอาล่ะและรางวัลรางเอางี้รางวัลยี่สิบ
จับหนึ่งหมื่นจับหนึ่งหมื่น
จับ
จับหนึ่งหมื่น
จับหนึ่งหมื่น
นะคะเป็นการประกาศรางวัลที่รางวัลชนะเลิศกับรองหนึ่งที่แตกต่างกันเฮี้ยมากนะคะตอนนี้
โอ้ย
ที่หนึ่งเราได้รับรางวัลถึงหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
เออ
ที่สอง
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้รับรางวัลยี่สิบบาทนะคะ
ยี่
และ
ว้าว
ไอ้ลูกตืออ่าน
ผู้ที่ได้รับรางวัล หนึ่งหมื่นบาทในค่ำคืนนี้และนั่นหมายความว่า
แต่คืนนี้
และ
ได้แก่
ว่ารองอันดับหนึ่งจะได้รับรางวัลยี่สิบบาท และผู้
ดีดีดี
หนึ่งหมื่นบาทได้แก่
เร็วเร็ว
อ่าน
อ่านไม่ออก
เอื้อ
เมย่า
เม
เมย่าบอกว่ากูยังไม่ได้